สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอสาระน่ารู้เรื่องการเคลื่อนที่ของโพรทิสต์และสัตว์ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เย้
หนึ่งอะมีบานะคะอะมีบาเนี่ยจะ เคลื่อนที่โดยการใช้เท้าเทียม ซึ่งเกิดจากไมโครฟิลาเมนต์ซึ่งจะรวมตัวกันและแยกตัวกัน ส่วนไซโทพลาซึมของอะมีบาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นข้างนอกเนี่ยจะหนืดๆเรียกว่าเกลส่วนข้างในอ่ะจะเหลวๆเรียกว่าซอค่ะ
สองยูกิน่าใช้แฟลเจลลัมเคลื่อนที่ไปมา สาม พารามิเซียมใช้ซีเลีย ในการพัดโบกเคลื่อนที่
สี่นะคะจะเป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนนะคะจะเป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อค่ะ โดยที่เป็นการทำงานสลับกันของการหดตัวกล้ามเนื้อขอบกระดิ่งกับกล้ามเนื้อผนังลำตัว โดยที่ จะพุ่งไปในทิศทางตรงข้ามกับน้ำนะคะ แล้วก็ ห้านะคะจะเป็นปลาหมึกปลาหมึกจะมีท่อที่ชื่อว่าไซฟอนนะคะ ในการพ่นน้ำออกและทำให้พุ่งตัวขึ้น โดยที่ ปลาหมึกนะคะจะใช้ครีบในการเรียกตัวทำให้ตัวรีบๆนะคะ
เจ็ดนะคะ หอยฝาเดียว หอยฝาเดียวเคลื่อนที่โดยการ ใช้เท้ายกตัวอย่างเช่น หอยทากแปดนะคะ หอยสองฝาว่ายน้ำโดยเปิดปิดฝาพ่นน้ำออกทางไซฟอน นะคะ ไส้เดือน มีกล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อยาวทำงานโดยใช้กลไกแอนทาโกนิซึมและซีตี้และมีเดือยช่วยจิกดินไว้ สิบ นะคะ หนอนตัวกลม มีเพียงกล้ามเนื้อยาว เพียงอย่างเดียวและเคลื่อนที่บิดตัวไปมาค่ะ
แมลง แมลงจะเป็นการทำงานของแอนทาโกนิซึมเหมือนกันนะคะ จะทำงานสลับกัน ส่วน สิบสอง นะคะ สิบสอง จะเป็นเสือชีต้าค่ะ เสือชีต้านะคะ ใช้ระบบแอนทาโกนิซึมเหมือนกัน มันจะทำให้หลังเนี่ยเป็นรูปคันธนูนะคะ และทำให้วิ่งได้เร็วที่สุดนะคะ ต่อที่ สิบสาม นะคะ สิบสาม ก็จะเป็น สิบสาม ก็จะเป็น สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่างๆนะคะ เช่นเพนกวินอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นระบบแอนทาโกนิซึมกับ flipper นะคะ โดยที่ ใช้การทำงานของแอนทาโกนิซึมนะคะ จะมี flipper คอยกระพือนะคะ flipper ก็คล้ายๆปีกของมัน ส่วน สิบสี่ นะคะ จะเป็นกบหรือเป็ด จะมีเว็บนะคะ ช่วยก็คือเว็บก็คือพังผืดของมันค่ะ โดยเฉพาะตัวในการเคลื่อนที่ ขอจบสาระน่ารู้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ